สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงโดยรวมนะคะของชาวลัคนาราศีธนู นะคะ หรือใครไม่ทราบว่าตัวเองลัคนาอะไรก็สำหรับผู้ที่เกิดในระหว่าง 16 ธันวาคมนะคะ ถึง 13 มกราคมนะคะ ทีนี้ใครรู้เวลาเกิดของตัวเองแล้วอยากทราบลัคนาเดี๋ยวเรามีลิงก์ให้ข้างใต้ไปกดดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคำแนะนำให้ว่าต้องกดอะไรยังไงบ้างนะคะอ่ะเรามาดูภาพรวมอันนี้เป็นการดูดวงภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีตรงบ้างในบางท่าน แล้วก็อาจจะมีไม่ตรงบ้างในบางเรื่องของบางท่านนะคะ งงกันหรือเปล่า ไม่งงเนาะ ไม่หมอก็ไม่งง อ่ะ มาดูกัน ธนูเราจะเจออะไรกันบ้างในเดือนมกราคม 2564 ราศีธาตุลม ไอ้ยะ ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ ชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงในตัวเอง อยากหยุด ในเรื่องใดๆเรื่องนึงเพื่อไปเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆใดๆในเรื่องนึง หรือถ้าใครไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เลิกนิสัยเดิมๆอะไรแบบนี้ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย อย่าออกไปในที่ที่ไม่ควรออกนะคะ มันมีเกณฑ์ที่เราสามารถติดโควิดได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นไม่สบายอะไรแบบนี้เป็นแล้วจะเป็นหนักทีเดียว ให้ระมัดระวังตัวเองให้ดีนะคะ เรื่องการงานการเงินการงานช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เหมือนกับทำอะไรได้ ถ้าเป็นผู้หญิงเราจะสามารถ เขาเรียกอะไร แก้ไขสถานการณ์ไปได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย การงานอาจจะต้องไหว้วานผู้หญิงให้เขาช่วยเหลือ แต่ มันจะมีปัญหาตรงที่ ผู้บังคับบัญชาเราหรือคนที่เขามีอำนาจมากกว่าเราเนี่ย เขาไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือเท่าไหร่เท่าที่ควร อาจจะต้องเหนื่อยกับเขานิดนึงทีนี้ สิ่งที่ทำได้ก็คือถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงออกมา ไม่ต้องปะทะไม่ต้องไปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในเรื่องการทำงานก็คือ ทำไปตามหน้าที่ทำให้ดีที่สุดตรงนี้แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆผ่านไปได้ด้วยดี พยายามใช้สติมากๆ ลดความเบื่อในเรื่องการงานใดๆให้น้อยลง มันมีเบื่อมาสักพักนึง ค่อยๆทำใจไปเดี๋ยวเราก็อยู่กับมันได้แล้วมันจะค่อยๆเบาบางลงนะคะส่วนในเรื่องของการเงิน มันมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เราแบบไม่อยากจ่ายแต่จำเป็นจะต้องจ่ายอาจจะเป็นเพราะ เรื่องสุขภาพอะไรแบบนี้เข้ามาก็ ระมัดระวังดูแลสุขภาพใดๆให้ค่อนข้างเยอะๆหน่อยนะคะช่วงนี้ระมัดระวังตัวเองนิดนึง น่าเป็นห่วงนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีธนูส่วนเพื่อนร่วมงานช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ผู้หญิงนะให้คุณ ถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้ชายเนี่ยจะมีความช่วยเหลือเกี่ยวจากผู้หญิงทั้งหมดเลยจะช่วยเหลือเราได้ในทุกๆด้านทุกๆอย่างเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในลัคนาราศีธนูอิงกับผู้หญิงไว้ก่อนนะคะเขาจะช่วยเหลือเราได้ทุกๆเรื่องแล้วก็สำหรับคนที่กำลังมีแฟนช่วงนี้อาจจะมีการเบื่อแฟนเซ็งแฟนคุยกันไม่เข้าใจเถียงกันแล้วก็บางคนอาจจะอยากจบความสัมพันธ์กับแฟนก็เป็นไปได้นะคะให้ ใช้สติคิดดีๆก่อนว่า มันยังคุยกันไปได้อีกไหมมันยังสามารถ ปรับความเข้าใจกันไปได้อีกไหมถ้าคนนี้ดีก็พยายามปรับความเข้าใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งผลีผลามใจร้อนนะคะแล้วก็ ช่วงนี้เวลาเราเป็นอะไรการกระทำเราบางครั้งเราทำอะไรค่อนข้างเหมือน drop ไปเลยช้าไปเลยเพราะฉะนั้นต้องดึงตัวเองขึ้นมา active ตัวเองขึ้นมานะคะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจในเรื่องใดๆก็แล้วแต่บางคนอาจจะถูกออกจากงานก็เป็นไปได้อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดกำลังใจพยายามลุกขึ้นมา cheer up ตัวเองก่อนหาคำแนะนำจากคนรอบข้างจากเพื่อนจาก คนใกล้ชิดอะไรแบบนี้ที่เขามีความรู้ความสามารถเพราะว่าในดวงชะตาโดยรวมอิทธิพลรอบข้างเนี่ยคนลัคนาราศีธนูเนี่ยยังคงมีคนคอยให้สติให้คำแนะนำที่ดีๆอยู่พยายามมองหาคนคนนั้นให้เจอนะคะโลกนี้มันไม่ได้มืดไปซะทีเดียวมันก็แค่ผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำของชาวลัคนาราศีธนูซิว่าเดือนมกราคมจะต้องยังไงบ้าง นะคะ เขาบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีพรสวรรค์ในตัวเองดึงพรสวรรค์ตรงนี้ออกมาให้คนที่เขาเป็นหัวหน้าเราเห็นความสามารถตรงนี้แล้วคุณ จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตรงนี้ไปนะคะสิ่งใดที่เรามีความสามารถอยู่แล้วไม่ต้องกลัวโชว์มันออกมาเลยนะคะแล้วสิ่งที่ มันอาจจะไม่แย่ไปกว่าไปมากเท่าที่เราคิดอย่าคิดมากเกินไปนะคะส่วนการแก้เคล็ดของลัคนาราศีธนูอาจจะต้องไปทำหนึ่ง เติมน้ำมันตะเกียง นะคะหนึ่งอย่างแล้วก็ ทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะนิดนึงให้ทานกับคนที่เขายากไร้อะไรแบบนี้ อันนี้จะเป็นการแก้เคล็ดซึ่งถ้าเชื่อก็ไปทำได้นะคะถ้าไม่เชื่อก็ปล่อยผ่านไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ส่วน ของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีอยู่เท่านี้ในเดือนมกราคม 2564 มันยังคงอยู่ในช่วงของปีใหม่ใครมีเวลาว่างก็ไปทำบุญไหว้พระแล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญให้กับตัวเองเทวดาประจำตัวนะคะเจ้ากรรมนายเวรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใดๆทั้งหลายทั้งปวงที่เราล่วงเกินมาอะไรแบบนี้แล้วก็แต่ถ้าใครมีเวลาว่างแนะนำให้ไปขอพรกับศาลหลักเมืองนะคะจะมีหมดเลยคุณอยากได้อะไรคุณปรารถนาสิ่งใดขอให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าพ้นจากอุปสรรคใดๆทั้งหลายทั้งปวงนะคะไปขอพรกันได้ที่ศาลพ่อหลักเมืองก็ยังอยู่ในช่วงเปิดศักราชใหม่ก็ขอความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว อันนี้การทำนายของลัคนาราศีธนูในเดือนมกราคมจะมีอยู่เท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่เดือนหน้าแล้วก็ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะทั้งเพจนั่งเล่า Mouthดวงแล้วก็ใน YouTube Channel ของเรามึงมาพามูนะคะสำหรับเดือนหน้าจะเป็นยังไงค่อยมาดูกันใหม่นะคะสำหรับลัคนาราศีธนูอย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปก่อนเดือนหน้ามันอาจจะดีก็ได้นะคะสำหรับเดือนนี้ ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ